แกไม่มีสิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้
เล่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  บ้านใหม่
เฮ้ยแกมาขวางทางอะไรฉันเนี่ย
ขวางทางอะไรก็ผมอยู่ในบ้านใหม่ผมนี่ไง
เฮ้ย แกมันจะมาทันในบ้านได้ไงเนี่ยในเมื่อมันคิดว่านี่เป็นบ้านของมัน นี่แกต้องเจอกับฉัน
อืมอืม
เฮ้ย โอ้ทำไร
เล่นเกมกับพ่อ
เล่นเกม
โอ้โห
นี่จะเปิดเทอมวันจันทร์แล้วเนี่ยการบ้านทำยัง
เอ่อทำเป็นนิดนึงนะครับพ่อ
ทั้งหมดมีกี่ข้อเนี่ย
มีร้อยข้อครับ
แล้วทำไปกี่ข้อแล้ว
สิบข้อ
สิบข้อแล้วแกมัวแต่เล่นเกมเนี่ยนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกพ่อทำแป๊บเดียวก็เสร็จอ่ะทำมั่วๆก็ได้ครูคงไม่ตรวจหรอก
ตัวเลิกเล่นไปเลย
เฮ้ยพ่อ
ไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้
ผมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอะเล่นเกมเสร็จค่อยไปทำก็ได้ดิ
ถ้าแกไม่ชอบทำการบ้านนะแกก็เลิกเรียนไปเลยไปลาออกจากโรงเรียนเลยไป
จริงเหรอพ่อ แต่ก็ดีดิจะได้ลาออกแล้วก็ไปอยู่บ้านเล่นเกมอย่างเดียวไง
ถ้าแกไม่เรียนหนังสือ แกก็ไม่มีสิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้ เข้าใจไหม
อ้าวพ่อพูดเองนะ เดี๋ยวผมนะจะออกไปอยู่ข้างนอกคนเดียว ผมไม่อยู่หรอกบ้านหลังนี้อ่ะให้พ่อบ่นให้พ่อใช้อ่ะ เดี๋ยวพ่อก็จะรู้ถ้าพ่อไม่มีผมไม่ใช้ก็พ่อจะเป็นยังไง ไปดีกว่า
ไปเลย ไปเลยไป เฮ้ย ลูกทรพี
เล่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  นี่ เอ้ยบ้านใหม่
เฮ้ย แกมาขวางทางอะไรฉันเนี่ย
ขวางทางอะไรก็ผมอยู่ในบ้านใหม่ผมนี่ไงเออไม่รู้เรื่องเลย
บ้านใหม่อะไรนี่มันบ้านของฉัน
เฮ้ยพ่อ พ่อดูดีๆดินี่สระน้ำเป่าลมนะไม่ใช่บ้านพ่อซะหน่อย อย่าเข้ามานะ ผมฟ้องตำรวจนะพ่อ ข้อหาบุกรุกอะ ออกไปชิวๆๆบ้านใหม่
แก โดนแน่
นอนดีกว่า เฮ้ยเช้าตอนเช้านี่มันสดชื่นจริงๆเลย
เฮ้ยเช้าบ้า อะไรของแก
ตื่นเช้ามาแล้วแล้วก็ต้องแปรงฟันนี่โอ้ยเฮ้ยมีน้ำด้วย ม้วนปากก่อน
เฮ้ยแก มาพ่นอะไรตรงนี้เนี่ย
พ่นตรงนี้อะไรพ่อผมก็พ่นในบ้านของผมไงมันแค่อาจกระเด็นออกไปก็ได้ เรื่องมากว่ะ ไปฟันดีกว่า นี่ เอาตื่นมาก็ต้องแปรงฟันนะ สะอาดละ
เฮ้ยอีกแล้วเว้ย
บ้านเราเนี่ยเสียงนกเสียงกาเยอะจริงๆเลย แปรงฟันเสร็จละ ก็ได้เวลากินขนม ดูสิมีอะไรบ้าง วู้ขนมอะไรเนี่ย อืม ไม่อร่อยอ่ะขนมอะไรเนี่ย ไม่เอาดีกว่าไม่ชอบ
เฮ้ยจะกินขนมอะไรของแกเนี่ย
เฮ้ยพ่อ จะเสียงดังทำไมเนี่ย พ่อก็อยู่บ้านของพ่อไปดิผมก็อยู่บ้านของผมอ่ะ กินขนมเสร็จแล้ว ก็ต้องได้เวลาทำความสะอาดบ้านของเราล่ะ นี่ กวาดกวาดเกิดเกิดกวาดกวาดกวาด
เฮ้ย แกก็กวาดบ้านของแกไม่ได้มันเลยอะไรตรงนี้แล้ว
กวาดกวาด กวาดเสร็จละก็ต้องสเปรย์ดับกลิ่น
เฮ้ยแกฉีดอะไรของแกเนี่ย
โอ้ยบ้านเราเนี่ยเสียงนกเสียงกาเยอะจริงๆเลยนะเฮ้ย ดับกินดับกิน ทำความสะอาดบ้านเสร็จละก็ต้องฉลองบ้านใหม่ซะหน่อย นี่ ประทัดฉลอง ไหนเว้ยไหนเว้ยนี่ไง อืม
เฮ้ย แกมันจุดประทัดในบ้านได้ไงเนี่ย
ประทัดในบ้านอะไรพ่อก็จุดนอกบ้านผมนี่ไง
แต่นี่มันบ้านฉันเว้ย
เสียงนกเสียงกา แต่ก็หู เฮ้สบาย
อืม อืม แก ในเมื่อมันคิดว่านี่เป็นบ้านของมัน นี่แกต้องเจอกับฉัน
เฮ้ย เราเอาของมากินเพิ่มดีกว่า เล่เล่เล่ ได้มาเลย โอ้ ลงไปเลย นี่ นี่เดินดีกว่า โอ้ยสบาย เล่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 
ลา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  น้ำดีกว่า ลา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 
น้ำอะไรอ่ะ พ่อมาทำอะไรเนี่ยพ่อ พ่อมาทำอะไรเนี่ยโอ้โหเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้โห ทำอะไรของพ่อเนี่ยโอ้โหกระเด็นมาหมดแล้วเนี่ยพ่อ พ่อทำอะไรเนี่ยพ่อทำอะไรของพ่อเนี่ยไปอาบน้ำที่อื่นไป ไปไปโอ้ย ไปอาบตรงนี้เนี่ยพ่อ โอ้ยกระเป๋าเปียกหมดแล้วเนี่ยโอ้ย หนาว พ่อไปอาบน้ำที่อื่นดิ
นี่ก็อ่างของฉันเนี่ยนี่บ้านของฉันอ่ะ
โอ้โหก็มันกระเด็นเข้ามานี่พ่อไม่เห็นเหรอ หนาว หนาวหนาวหนาว มาไปตรงนี้
สดชื่น
เปียกหมดแล้วเนี่ย
ล้างตัวดีกว่าวะ เอาให้หมดถังไปเลย น้ำหมดซะละ แต่งตัวดีกว่า
เปียกหมดเลย หมอนก็เปียกอะ